บทสรุปส้นตีนคนจีน
ไททัน
ว่าจะเอาระเบิดไปวางที่สอนอแล้วเผามันทุกที่นะหรืออยากลองอยากเห็นอย่างนั้นหรือเปล่าล่ะฮะ
อืม ต้องการแบบนั้นหรือเปล่าหึตอบมาสิ
อย่าเลยดีกว่าอาเฟย
ไหนๆก็ของจริงเหมือนกันนะ
จริงอะไรใครคงจริง
อ๋อมา
จัดการไปหนึ่งทีนะ
มันคงจริงเหรอ
เตะไปหนึ่งที
อาจอง
แค่จริงเมื่อกี้น่ะ
ทุกอย่างมันวัดกันที่เงินน่ะเขาไม่ได้วัดกันที่ความรู้จักน่ะเข้าใจหรือเปล่า
เป็นเชื้อชาติเดียวกันก็เออ
พุกใหม่สิหรือพุกใหม่สิ
ข้าแค่เดินมาทักทายเจ้าเองนะอาเฟย
ทักทายอะไรเจ้าขู่อาข้าน่ะข้าได้ยินน่ะ
ใครเนี่ย มาริ
อาข้ากำลัง
รู้รู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใคร
เออ
เออรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่ามาก้าคือใครน่ะ
เออขอแรงกว่านี้นะ
อุ๊ย
ทำ
เออ
อ๋อ
อาข้า
ให้ตายสิ
เก่งหรือเจ้าเก่งหรือ
เดี๋ยวลือ
เก่ง
เออ
เค้นไปใจเย็นนะเดี๋ยวเขาสลบใจเย็นๆนะเดี๋ยว
อาข้าหรือ ฮะ
คิดว่านุ่นนะ
ลือเค้นไปเดี๋ยวลือเดี๋ยวลือเค้นความรักลงไปแล้วก็เดี๋ยวว่าส่งนกหาสหายที่ค้ายาอยู่ลกนั่งออกมาก่อน
หืม หืม อย่าให้มีแบบนี้อีกนะ
กูโดนฆ่าไอ้สัส
ตายก็หลับหรือเปล่านะท่านพี่ท่านพี่อยู่หรือเปล่านะโอ้ท่าน
อยู่หรือเปล่าน่ะ
ท่านเขาแน่นิ่งไปแล้วนะ
กูตายแล้วเหรอไอ้เหี้ย
เออท่านพี่ท่านพี่การนิ่งนะ
มาขัดขวางการทำงานของข้ามันถูกแล้วหรือ
เออถึงจะฆ่าแกกันเลยหรือไงนะ
นี่
ว่าแต่คอด็อกเตอร์ยังไงเหรอ
อะไร
มัน
แล้วท่านหมอก็มาเองนั่นแหละ
เออ
คนไหนที่สลบน่ะ
นี่เราไม่ต้องกดอะไรใช่ไหมน้องข้า
ท่านพี่ทำไมนิ่งจังเลยนะ
ข้าข้าโดนกระทืบตาย
ฮะ
สายของใครน่ะ
ลือลือ
พูดมา
ลือเตะจงสลบเลยหรือ
โอ้ท่านพี่เออทำไมท่านพี่ข้าถึงสลบเลยหรือไงนะ
ส่งติงคงจริงนะจริง
เจ้าเป็นสายให้กับใครเจ้าเป็นสายให้กับใคร
ข้าไม่ได้เป็นสายเลยนะท่าน
แล้วเจ้าทำแบบนี้ทำไม
ๆว่าแต่
ท่านเป็นพลเมืองดี
หรือ หรือดงหรือดงหลังเสาอ้วเข้าไปแล้วน่ะรู้หรือเปล่าว่านางปิงสิงปึงไว้น่ะรู้หรือเปล่าส่งติงเร็วก็เร็วเหมือนกันนะรู้ไหม
ตอน
ทำทำไม
ตอนนี้เราไม่ต้องกดคอด็อกเตอร์ใช่ไหมครับ
แค่ถามว่าทำทำไม แล้วได้รับเงินเท่าไหร่
หมอมาเองใช่ไหม
รู้ ทำอีกไหมแบบนี้นะข้าจะเห็นพวกเจ้าที่นี่อีกไหม
เฮีย
พวกข้าจะไม่มาให้เห็นแล้วน่ะ
ตาย
อ๋อสหายอ้วมาอีกคงแล้วน่ะส่งนกปุ๊บมาปั๊บแล้วน่ะ
อืม เอายังไงน่ะถ้าว่างเล่นพวกเจ้านานเหมือนกันนะ
นี่สายะไอ้พวกนี้น่ะมันมาขู่อ้วน่ะมันไม่รู้ว่าอ้วเป็นใครน่ะ
อืม
แล้วมันมาขอแบบค่าคุ้มครองเพิ่มน่ะ
แล้ว แล้วลือเป็นใคร อ๋อ
นี่อย่าติดตลกน่ะเราเป็นดาราน่ะตลกไม่ได้นะ
อ๋อถอดหน้ากากด้วยนะแม่หญิงเอ้ยเราต้องถอดหน้ากากไหมนะเราจับนะ
ไม่ต้องถอกนะเราไม่ได้รีดไถบ้างนะ
งั้นค่าใส่
ไม่ต้องถอกนะไม่ได้รีดไถอะไรสักอย่างนะ
ให้ตาย
โอ
เฮ้ยแต่
สิ
เค
มังนะว่ารีดไถอ้วเนี่ย
โง่
ข้าว่า
อ
ใช่น่ะ
เจ้าเปลี่ยนข้างดีกว่านะถ้ายังรักชีวิต
ี
เออ
อยู่นะ
ข้าเจ็บ
แล้วเขา
เอายังไงน่ะ
น่ะ
เออ
เอายังไง
จะมีสองทางเลือกน่ะเจ้าจะเลือกชีวิตหรือว่าเจ้าจะปิดปากไว้น่ะ
พูดมาเลยน่ะ พูดความจริงมาใครจ้างเจ้ามา
ข้าจะปิดปากเลยน่ะ
สายะหรือเห็นไหมไอ้คงนี่มันสลบไปแล้วเนี่ย ด้วยติงของ
ไหนอะ
วิดาน่ะทรงติงของหลังอ้วเองเนี่ย
อืม
สลบไปเลยนะ
เอายังไง
เออว่าแต่
กลัวบ้างไหมน่ะ